สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ทางแฟนเพจ Bravo Trade Academy นะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้ครับ กับโค้ชเก๋นะครับ ที่จะมาประจำการในการที่จะวางแผนมุมมองทองคำให้กับพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้นะฮะวันจันทร์ที่ เก้า กันยายนนะครับ เดี๋ยวมาดูการเปิดสัปดาห์ของทองคำกันนะครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบกันนะคะ
ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ผมจะพาไปดูใน Time Frame Week นะครับ ขอพาไปดู Day ก่อนนะครับ Day ของเมื่อวันศุกร์ Non Farm ของเรานะครับ อ่า Non Farm เนี่ยจริงๆเนี่ยราคาเนี่ยมีการสะบัดค่อนข้างจะเยอะถามว่าสะบัดแบบอ่า spread ไหมอาจจะไม่ใช่นะครับ ทองคำเนี่ยตอนที่เกิดอ่าสัญญาณของข่าวของ Non Farm เนี่ยราคาปรับตัวทุบลงแล้วก็ขึ้นไปนะครับ จังหวะที่ขึ้นไปครับทุกท่านไม่สามารถที่จะทำ all time high ได้นะครับเลยทำให้มุมมองของ Time Frame Day ตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นทิศทางที่ sideway ต่ออีกแล้วครับ sideway ต่ออีกแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยไม่สามารถชนะ สองห้าสามศูนย์ ส่วนข้างล่างก็ไม่ชนะนะครับ สองสี่เจ็ดแปด ไม่ทะลุไปทางไหนสักทาง แล้วก็เริ่มพักตัวออกข้างเหมือนเดิมนะครับ จึงมองว่าในช่วงวันสองวันนี้อาจจะเป็นทิศทางของการพักตัวออกข้างอีกนิดนึงก่อนที่จะปรับตัวขึ้นหรือลงตามลำดับนะครับ ขอไปดูที่ day ขอไปดูที่อ่า time frame week ใน time frame week นะครับ ตอนแรกก็มีมุมมองว่าเฮ้ยช่วงกลุ่มก้อนนี้จะเป็นกลุ่มก้อนของการพักตัวนะนะครับ แล้ว non farm มีโอกาสที่จะพาเลือกทางขึ้นหรือลงได้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังคงพักตัวอยู่จริงๆ พักอยู่แถวแนวรับนี่แหละที่ day ชัดเจนสำหรับ week เนี่ยโซนมันไม่ได้ชัดเจนมาก เพียงแต่ว่ามุมมองนักเทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับ time frame week เมื่อวานเนี่ยเกิดเป็นแท่ง doji ค่อนข้างจะกว้างนะครับ กว้าง ห้าถึงหกพัน จุดนะครับ ยังลังเลอยู่อะ time frame week นะครับ อาจจะต้องมอง week นี้อีกหนึ่ง week ดูซิว่าจะมีแรงปิดเขียวหรือแดงทุบลงมานะครับ โอเค ใน time frame day เราจะเห็นว่าพักตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับแบบตัวเป็น sideway เลย ขออนุญาตตีกรอบรับต้านที่เห็นได้ชัดละกันนะครับ คงเป็นต้านเดิมนะครับตรงนี้นะฮะ และยังคงเป็นรับเดิมนะครับ สองพันเจ็ดสิบ เนี่ยก็ไม่ติดนะฮะทุกคน เจ็ดสิบ เนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้มาใช้ เจ็ดสิบ นะ เนี่ยจริงคือผมมองว่าประมาณแถวแถวแปดสิบ แล้วกัน แปดสิบ อืมนะครับ ยืน แปดสิบ ยืน เจ็ดสิบห้า แถวนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอ เจ็ดสิบห้า นะครับ แถวเนี้ยเฉลี่ยเฉลี่ยแถวแถวเจ็ดสิบห้า แล้วกัน ผมขอใช้คำนี้นะครับ แล้วยังคงอยู่ในกรอบนี้ยังไม่ได้เบรกไปทางไหนทางหนึ่งนะครับ ในกลุ่มก้อน demand นะถ้าหลุดก็คงจะต้องเป็นรับนี้แหละนะครับสำหรับ demand ที่เราคุยกันตลอดทุก week เลยนะครับ demand ที่ส่งไปทำ all time high ล่าสุดอยู่นะครับ ยังไม่ได้หลุดชุดนี้หรือยังไม่ได้ลงมา test เลยนะครับ ก็ test แค่ไส้ไปแหละนะครับ test แค่ไส้ไปหนึ่งรอบ โอเค เดี๋ยวเราไปดู time frame เล็กกันต่อว่าวันนี้มีจุดไหนที่เราสามารถรอเข้าเทรดหรือมี pattern อะไรที่เราสามารถรอเข้าเทรดได้บ้างนะครับ ตอนนี้ราคาลงมา test แถวแถวอ่าวันศุกร์เนี่ยลงมา test แถว แปดสิบสาม นะครับ ตรงชุดนี้จริงๆมีนัยยะนะ เป็นชุดที่เราพูดถึงกันตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาคือมี คิว เอ็ม buy ครับทุกท่านที่ราคาใน action ไป ผมขอลองดูว่ามา test ค่าที่เท่าไหร่ คืนนี้มาวันศุกร์นะ ส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้กดละ เพราะว่าปิด job สัปดาห์ไปนะครับ มาถึงกรอบ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ น่าสนใจเลยนะครับ คือถ้าตั้งท่านใดที่เข้าแบบขอบบนนะครับ หรือขอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ระยะ อาร์ อาร์ เนี่ยมัน สองพัน กว่าจุดนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าแถวแถวสองห้าหนึ่งห้า น่าจะ ที พี แต่ถ้าใครเข้ามาข้างล่างนะครับที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะแบ่งปิดกำไรได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ถ้าเกิดว่า คิว เอ็ม buy ใน action ไปตามเดิมเนี่ย สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นเทรนขาลงทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เบรกขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะเป็นมีโอกาสกลับตัวเป็นขึ้นได้นะครับ เราค่อยหา follow ที่จะ buy ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะครับ ตรงนี้ลงมาใช้โซนของ สี่ ชั่วโมงพอดีนะครับ กรอบโซนชุดนี้ของ สี่ ชั่วโมง ราคามา test แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ราคามา test แล้วปรับตัวขึ้นไปนะครับ ทีนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็เห็นว่าก็มี pattern อีก pattern นะ เนื่องจากยังไงฮะ ค่อนข้างจะเป็น sideway นะครับ ค่อนข้างจะเป็น sideway จากที่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นลงใช่ไหมครับ ฝั่งด้านขวาก็ดันเป็นขึ้น <laughs> ฝั่งด้านขวาก็ดันเป็นขึ้นนะครับ มันก็จะเกิด pattern ของ คิว เอ็ม Sell ได้เช่นเดียวกัน นี่พอเกิด sideway นะครับ ราคาจะเกิดการบีบตัวเลือกทางนะครับ ตรงนี้นะฮะ น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าราคามาถึงในชุดของ คิว เอ็ม Sell แล้วมี confirm ให้เรา sell กลับลงไป ก็สามารถพิจารณา sell ได้นะครับ เพียงแต่ว่าชุดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย หลุดการพักตัวแล้วเลือกกลับไปตามเทรนเดิม เทรนเดิมของเขาคืออะไรนะครับ ขาขึ้น week เมื่อกี้ก็ขาขึ้นนะครับ Day เอช สี่ Sideway นะครับ มีโอกาสที่จะแบบเออ ถ้า คิว เอ็ม ชุดนี้นะครับ ย่อน้อยนะครับ ย่อน้อยคือลงมาแค่นิดเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใน time frame ใหญ่นั้นนะ support ให้เป็นขาขึ้น support ให้เป็นขาขึ้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีโซน รองรับไว้อยู่นะครับ ในกรอบโซนทั้งหมดชุดนี้นะครับ ตั้งแต่ชุดนี้เลยนะครับ แปดสิบห้า ถ้าลงมาเนี่ย มีพฤติกรรมทองหรือมี คิว เอ็ม buy สามารถเข้าเทรด buy ได้อยู่ ก็ยังคงเข้าเทรด buy ได้นะครับ แต่ถ้า ขึ้นไปนะครับ อยู่แถวสอง อ่า ราคาเนี่ยไม่สามารถยืน สองห้าสองศูนย์ ถึง สองห้าสามศูนย์ ได้ ตรงนี้ก็สามารถพิจารณาเทรด sell ได้ นะครับ เทรด sell ได้ สองห้า สองศูนย์ ถึง สองห้าสามศูนย์ มี confirm เทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงชุด demand นี้ก็สามารถพิจารณาเทรดได้นะครับ ผมมองว่าตรงแถว สอง สี่ กรอบกว้างแหละจริงๆมันคือกรอบเดิมเลยนะครับ จังหวะนี้ตอนนี้แถวแถวข้างล่างเนี่ย มีโอกาสมา confirm ข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะนะครับ ภาพแรกของ สี่ ชั่วโมงเราสามารถมองได้นะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมา ไม่สามารถชนะ สองพันห้าร้อย ไปได้นะครับ ลงมา สี่ ชั่วโมงเกิดสัญญาณ ให้เราเข้าเทรดก็สามารถพิจารณาเทรดได้เช่นเดียวกัน จะเป็นภาพนี้ก็สามารถมองได้ ทีนี้เดี๋ยวขอไปดูนะ จริงๆมันมีแนวตรงกลางแหละ สองพันห้าร้อย เนี่ย สองพันห้าร้อยห้า แถวนี้นะครับ แนวตรงกลางผมขอให้เป็นเส้นสี อ่า ม่วงแล้วกันนะครับ อืม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ยืนต้านต้านรับรับล่าสุดก็ ทำรับต้านใหม่ตรงชุดแถวนี้ สองรอบเลยนะ ตอนที่มีข่าวนะครับทุกท่าน ลงมา test ติด สองพัน สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย อืม นะครับ เดี๋ยว time frame เล็กจะเห็นชัด เดี๋ยวเราลงไปที่ หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยดีกว่า ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยมีการ test ราคา รับรับต้านต้าน สองพันห้าร้อย ถ้าราคาขึ้นไป test เนี่ย แล้วมีพฤติกรรมทองก็สามารถเข้าเทรดได้ นะครับ สามารถเข้าเทรดได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะไม่ไม่ถึง คิว เอ็ม Sell แหละ อาจจะอยู่แถวนี้แล้วก็ค่อยปรับตัวลงมาก่อน นะครับ เดี๋ยวขอไปดูโซนทางใน time frame เล็กนะครับ มันมีโซนของ time frame เอ็ม สิบห้า นะฮะทุกคน นะครับที่ ประคองไว้แถวชุดนี้นะครับ อืมเป็นเทรนขาลงของ เอ็ม สิบห้า ลงมานะครับ ตรงนี้พิจารณาเทรดได้แต่ถ้าใครแบบอุ้ยมัน มันรับรับต้านๆบ่อยเหลือเกินไม่อยากเล่นเดี๋ยวเรารอข้างบนกัน รอแถวนี้ก็ได้นะครับสองศูนย์นะครับกรอบ กรอบ คิว เอ็ม Sell นะครับอาจจะได้ sell สั้นๆลงมาแต่ sell สั้นๆทุกคนก็คือ แถวๆนี้นะ เพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้าราคาครับทะลุขึ้นไป นะครับทะลุ สองห้าศูนย์ห้า ขึ้นไปเนี่ย อาจจะสร้างเป็นแนวรับนะครับเพราะว่าจากต้านมาเป็นรับนะครับยืนได้ขึ้นไปหาสองศูนย์ สั้นๆแค่นี้พอก่อนนะครับสั้นๆแค่นี้พอก่อนสำหรับสาขา sell ถ้ามีแรงทุบลงมาจริงๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปยืนสองห้าศูนย์ห้าได้ก็จะกลายเป็นรับใหม่ sell แถวนี้ก็ต้องมองตรงนี้เป็นสั้นๆก่อนเช่นเดียวกันนะครับเป็นสั้นๆก่อนเช่นเดียวกันโอเค สำหรับหน้าเทรด buy นะครับก็สามารถรอพฤติกรรมทองได้นะครับอาจจะ ได้ใช้พฤติกรรมทองนะครับในการ follow buy ขึ้นมา แล้วก็ คิว เอ็ม buy ต่อแบบนี้ก็เป็นได้นะครับนี่นะชุดการเดินทางค่อยๆผ่านทีละต้าน ตรงนี้ผมยังมองว่าวันนี้วันจันทร์ยังไม่ได้เห็นแรงกัน แรงซื้อเท่าไหร่นะครับเพียงว่าตรงนี้ถ้าคน sell มาเขาก็จะมองว่าเก็บ อ่า กำไร ตรงก่อน low เดิมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากราฟที่เป็น sideway ครับอาจจะไม่ได้แบบหูยกาวจนถึงข้างล่างนะครับทุกคนเราจะไม่ได้แบบกาวจนถึงข้างล่างขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเรากาวโดยที่ ไม่ไม่เก็บกำไรเลยเนี่ยแล้วราคาขึ้นไปชนทุนก็มัน ไม่รู้จะเทรดไปทำไมถูกต้องไหมฮะฉะนั้นตรงจุดที่เด้งนะครับมีทั้งคนที่มอง buy ก็คือ pattern คิว เอ็ม buy และคนที่เก็บกำไรขา sell ฉะนั้นตรงนี้ก็เกิดการเด้งของราคาได้นะครับแต่ต้องดูว่าแรง buy จะชนะ แรงขายไหมแรงซื้อจะชนะแรงขายไหมคนมอง buy เนี่ยจะมีจะส่วนมากมากกว่าคนที่มอง sell ไหมฉะนั้นตรงนี้เกิดการต่อสู้ของราคาในเชิงของมุมมองของ sideway นะครับอาจจะเกิดแรงซื้อคนมองซื้อคนมองขายในปริมาณที่เท่าๆกันทำให้เกิดกราฟ sideway ขนาดใหญ่นะครับจนกว่าจะเกิดการสะสมราคาครับถ้ามีมุมมองว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่หลุดเลยไม่หลุดสองสี่แปดห้า ก็จะเกิดการคนก็จะเริ่มมองซื้อเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นถ้าคนมองซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดการสะสมราคาไปเรื่อยๆนะครับจนเกิด แรงซื้อที่ชัดเจนชนะตรงนี้ไปเนี่ยคน ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมองกลับไปมองซื้อมากกว่าขายแหละ ราคาถึงจะกลับไปเป็นเทรนด์เดิมคือเทรนขาขึ้นนั่นเอง แต่ตรงนี้เกิดการลังเลเยอะมากๆครับทั้งลังเลทั้งขาขึ้นขาลงแบบนี้นะครับฉะนั้นการเทรด sideway เราควรเก็บกำไรก่อน Demand Supply ฝั่งตรงข้าม หรือเก็บก่อน High เดิม Low เดิมแบบนี้นะครับ มันจึงทำให้กราฟเกิดยังคงเป็น sideway อยู่สำหรับสัปดาห์นี้วันจันทร์นี้นะครับ มุมมองมีทั้งขา buy และขา sell support คล้องจองเหมือนที่เราจะเทรดในช่วง sideway เลยนะครับ ฉะนั้นก็สามารถพิจารณาเข้าเทรดกันได้เมื่อมี confirm ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวเลขผมกรอบมันไกลแหละ แต่ว่าถ้า คิว เอ็ม เนี่ย จริงๆผมอยากให้อ่าตรงเนี้ยในมุมมองชุดเนี้ยมี คิว เอ็ม sell ไปแล้วรอบหนึ่งนะ ในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้าทุกคนสังเกตเห็น มันจะมี คิว เอ็ม sell ไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าสวิงนี้นะครับ มันก็จะได้สวิงเนี่ยไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมให้อีกชุดหนึ่งคือมันของ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงที่ชัดเจนเหมือนกัน หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงที่ชัดเจนเหมือนกัน แต่ชุดที่จะ action ผมเลยมองให้กรอบข้างบน กรอบข้างบนตรงแถว สองห้าสองศูนย์ เนื่องจากว่าถ้ายืน สองห้าศูนย์ศูนย์ ได้หรือ สองพันห้าร้อย ได้เนี่ย มีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็นแนวรับอีก ถ้าเราเข้าที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ระยะเก็บมันจะมีโอกาสที่จะไม่ถึงนะครับ มีโอกาสที่จะติดแนวรับนี้แล้วดีดตัวขึ้นไปข้างบนต่อ ฉะนั้นจึงให้ราคา สองห้าสองศูนย์ ไว้เป็นกรอบ sell กรอบแรก ส่วน buy เดี๋ยวเรารอ confirm หรือรอ follow ได้ จริงๆใน time frame เล็กเรา follow ได้นะครับ ถ้าเกิดราคาเนี่ย เนี่ยเริ่ม เอช หนึ่ง เริ่มทำสวิงสร้างโซนขึ้นไปยืนเหนือ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ได้นะนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่ลงมาหา สองสี่เจ็ดศูนย์ ขอให้ หนึ่ง ชั่วโมงทำเทรนก่อน ตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงยังไม่เป็นเทรน หนึ่ง ชั่วโมงแค่ทุบลงมาแล้วฉีกออกข้างเฉยๆ ตอนนี้นะครับ ถ้าเขาลงมาแล้วไม่ทำ lower low นะครับ ปรับตัวขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นใน หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้สร้างโซนให้เรา เราพิจารณาเข้าเทรด buy ต่อได้ พิจารณาเข้าเทรด buy ต่อได้นะครับ รอให้เขาสร้างเทรนมาเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ เราค่อยพิจารณาเทรด buy ต่อนะครับทุกท่านสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงนะ สามารถดู หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ ถ้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ตรงเนี้ยมันเป็นเทรนหมดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ นี่ มันไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงยังไง ดูนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ เนี่ย ถ้ามันฉีกปึ้งขึ้นไป ถ้าฉีกขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ยเราว่ากัน โอเคนะ สำหรับ เอ็ม สามสิบ เนี่ยเราว่ากันนะครับ อาจจะลงมาแล้วทำสวิงของ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ โอเคสำหรับแผนเทรดวันนี้มีประมาณนี้ครับ sideway เราจะเทรดยังไงดีนะครับ ก็มีจุดให้เรารอเข้าเทรดได้อยู่ เชื่อว่าวันนี้อาจจะมีอาจจะไปถึงในฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เราสามารถรอเข้าเทรดได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโค้ชเกขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอให้ทุกคนรักและสนุกกับการเทรดนะครับ แล้วก็ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ขอให้เป็น วันเปิดสัปดาห์ที่ดีนะครับทำกำไรในช่วงเปิดสัปดาห์นะครับ ค่อยๆสะสมกำไรไปเรื่อยๆ นะครับ ในปิดวันปิดบวกนะครับ แน่นอนว่าสัปดาห์ทุกท่านปิดบวกแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันสำหรับวันอังคารและวันพุธจะมีกิจกรรมเทรดสดนะครับสำหรับใครที่อยู่ในเทรดสดก็มาจอยๆกันครับ เพราะว่ามีการไลฟ์เนี่ยเกือบตลอดทั้งวันเลย รวมไปถึงถ้าใครสนใจไม่อยากเหงานะครับ เพราะว่าตลอดเดือนกันยายนนี้เราจะมี เทรดสดทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นวันอังคารกับวันพุธ ถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของ อ่า เทรดสดของเราก็สามารถทักทายพี่แอดมินไปได้นะครับผมมาร่วมกิจกรรมกันสนุกๆนะครับ มาดูแนวทางทิศทางการวางแผนเทรดกันทั้ง mindset แล้วก็ skill set ของทาง BRAVO Trade Academy ครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชเกขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบกันนะคะ